อุ้ยดอกงามนะสัง
แม่นแล้วครับ สวยๆงามๆครับ
<laughs> เงินแตกไปเลยนะ
เอ้ย เอาครับ
โอ้ย ดึงเสือซะ นี่ เฮ้ย
ยังหน่อยอยู่เนาะ
จ้ะ
เอาครับ สาวฝนขามสองรอบเด้อครับนี่
จังเห็นนะ
<laughs> นี่ครับ เกิดน้ำยาอำพรางดีแฮงเนาะ
จ้ะ
คุณครับ
เกิดสิบ่เห็น
ลักษณะเกิด
โอ้ย
สามดอกงามๆครับผม อ๋อสาวฝน
โอ้ย ขาลายเลือดงามๆเพิ่งมีซูนเครือลม
นี่ละ เพิ่งเรียกลายเด้อครับ
อ่านดูพอบอกบอกบอกเลย อือ เฮ้ย โอ้ย งามเลยนะซ่า
ดอกใหญ่งามๆ
เฮ้ย งามนี่ เครื่องเลือด
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สิบหกธันวาคมหกหกจ้ะพี่น้อง
ครับผม
นี่สาวฝนกับพาพี่พาน้องเขาป่าคือเก่าจ้ะไม้แหลกสาวฝนกับไปป่าบ้านน้องแปลกเนาะสร้างเนาะ
แมนครับ
ไปตามเขาดงก่อนจ้ะไปลุ้นไปชมกันว่ามื้อนี้สาวฝนกับสร้างกุ้งสิได้เฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
นี่แหละของมันเฮาก่อจ้ะ
แล้วครับ เห็ด เห็ดผึ่งยังครับผม
ผึ่งหอมเนาะ
เห็ดผึ่งหอมครับ อุ้ย
บางท่านก็เอิ้นบ่คือกันแต่บางท่านก็เอิ้นเฮ็ดผึ่งน้ำอ้อย ทอเสียไปเด้อจ้ะ ไปละซะบ่ได้
นี่ดีครับ
สันติละ
<laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ยเบิ่งสีเห็ดจ้ะ
ขอกันแต่เสาร์นี่เด้อครับมื้อนี้
จ้ะ
เดี๋ยวเด้อตากล้องไปบ่ได้เอ้า
เป็นยังก็ก็
เอา
ออกเป็นหมอยเนาะ
แม่นครับ
อืมพอแล้วจ้าเขาดง อืมยังหน่อยแห้งอยู่จ้ะ อืม โอ้สองขาวเลยจ้ะ โอ้ยดอกงามนะสัง
แม่นแล้วครับ
โอ้ ดอกแหลกแห้งหวานพอแล้วจ้ะมา ยังมีเก็บอยู่จ้า เขาดงพี่น้อง ไป เรื่อยๆจ้ะ
ลุย
สองดอก
มามือยังจูมอยู่ครับ
ออกลายมือนะ ถึงแต่จ้ะ โอ้ยสากุ้ง แจงเลยจ้ะ
แจกออกมาเลยเด้อครับผม
ผงแต่โอ้ยฉันจะงามแต่ละสางกุ้ง
มีอีกวะ
เห็นดอกเดียวจ้ะ
หอมครับงามๆครับ
ยังแข็งอยู่ด้วยบานก็ได้
ครับสวยๆงามๆครับ
<laughs> เงินแตกไปเลยนะ
โอ้ย เห็ดผึ่งหอมครับผม งามเลยครับ เอาครับ
โอ้ย ดึงเสือซะ
สวยๆงามๆเลยครับ
โอ้สอง
ครับขอดงครับ
บานเบิดนะ
สองดอกงามๆครับผม
แตกแบบงาม
เลยแตกรายงานเลยครับ
ทองขาวขนาดนี้จ้ะ
อู้ดอกยังจูมอยู่ครับ เห็นอีกปะ
เห็นจ้ะที่มองกระตา
ใส่อยู่ใส่
ข้างหลัง
ยังหน่อยอยู่เนาะ
จ้ะ ตัวหน่อยอยู่จ้ะ
เอาครับ สาวฝนขามสองรอบเด้อครับ
ยังเห็นนะ
นี่ครับ เกิดน้ำยาอำพรางดีแฮงเนาะ
จ้ะ
คุณครับ
เกิดคือบ่เห็น
ลักษณะเกิด
โอ้ย
สามดอกงามๆครับผม เอาครับสวยๆงามๆเลยครับ โอ้ตุปุอยู่ครับผม โอ้ครับ
อุ้ยยังงามเด้อทองขาวๆจ้ะ
สุดยอดนะครับ ครับ ตามรุ่นตามเบิ้งน้ำกันเด้อครับมันนี่สิพอเป็นหมูใหญ่บ่
ดอกหน่อยอยู่จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ออกลายมือแล้วเนาะ
จ้า
โอ้สองดอกนี่ครับ ทองขาวจันพานเลยครับ นะเริ่มมานแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาครับ
เอาหน่อยเนาะ
อืม เหลืองหอยเลยเนาะ
จ้ะ
นี่เนาะนี่เนาะ
แข็งขัดขัด นี่สองอยู่แล้วจ้ะ
ใช่ล่ะ
เดี๋ยว
โอ้ย
นี่ขานี่นี่ นี่
มีอีกปะ
ไปกัน
เอาครับ สาวคนว่าเถาเบิด
เขาดงเขาก็เตะ
โอ้ยเก็บลายมือแล้วครับ มามันนี่
อืม
โอ้
จ้า
ทางอายเพิ่นพอเฮ็ดละโงกเลยเด้อครับ
เนี่ย
ดอกบานบ่ครับ <laughs> ดอกบานเพิ่นว่าครับผม้
โอ จะเสียดาย
โอ้ยเอาบ่ได้เลยครับ อ๋อเจ้าคน
โอ้ย ขาลายเลือดงามๆเพิ่งมีซูนเครือลม
นี่แหละ นี่แหละขาลายเด้อครับ
อ่านดูพอบอกบอกบอกเลย อือ เฮ้ยออกออกมาใส่มา
แม่นแล้วครับ
สาฝนมาภูพระรานสูงเด้อจ้ะพี่น้องฝนตกพอ โอ้ย งามเลยละสร้าง
ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ
อืมนี่จ้ะ
งามเลยครับผม
โอ้ยแสงกุ้ง งามแห้ง
ผมเลยขาลายเด้อครับ
จ้ะ
พอเป็นมุมสูงเลยเด้อครับ
โอ้ยตัวนี้มันถือแดดเนาะ
แม่นแล้วครับผม
ฝนกำลังมาถือเพิ่นมันนี่จ้ะ
หักเบิดเลยครับผมวันนี้
ถือเครือ
โอ้ครับ
นี่หน่อยเนาะ แข็งดีขนาดเลยจ้ะ
โอ้ย
ขาโกนบุจ้ะ จูงงามสิเด้อจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ โอ้ยสะคุณบ่เห็น นั่งอยู่แดดดน ถือแดดแตกเป็นดำจ้ะ
แดงข้ามครับโอ้
โอ้ยเหงาเบิด
ย
โอ้ย ขาโกนไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
อืมถุงเลือดจ้ะ อืมถุงเลือดจ้ะ
โอ้เห็ดผึ่งดอกงามๆเลยครับ เห็ดผึ่งติวครับ ทองเหลืองเลยครับนี่
ถุงเลือด ถุงเลือด
นั่นก็งงอยู่ครับ เก็บมือ
สั่งกุ้งเหยียบบ่ งามเฮ้ เอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ยเพิ่งกระจร เพิ่งเลือดจ้ะ เฮ้ย งามเฮ้ เพิ่งเลือด เข้ามาหาแต่เสาก็สิได้อยู่จ้ะ แต่คือหอเขาดวงว่าซะ
ครับผม อืมครับ
งามนะ
แมนครับผม เอาครับสวยๆงามๆมีเลยครับผม อืม
อืมผมให้ถึงเลือดออกไหมจ้ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวพอดีแกงแสบจ้ะ ไป กำลังสวยๆเลย ดึงจ้ะคุณ
อืมดอกที่สวยครับ
โอ้นี่นี่แฮะ
โอ้ย
ขายาวๆเลย แตกเวิร์ด
โอ้
ท่ามกลางแสงแดด โอ้ยลองสัก อย่างสวยอะจ้ะ ดอกงาม
บานแล้วเนาะ
มาเลยจ้ะ นี่ดอกนึง
ใช่
นี่ พี่ เฮ้ยผึ่งเลยข้าวลายจ้ะ
เอาครับบานๆสวยๆอีกแล้วครับ
ถึงเดือดจ้ะ จมหน่อยนึงจ้ะ จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเฮ็ดมื้อนี้จ้ะพี่น้องก็ได้เต็มกระตาอยู่เนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เต็มกระตาหน่อยจ้ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะหมานเฮ็ดเผิงเดือดขาลายเฮ็ดเขาดงจ้ะพี่น้อง หลักๆก็เฮ็ดก็เริ่มบานเบิดแล้วจ้ะก็มาไปสองไม้เนาะจ้ะมื้อนี้ไปบ้านน้องแปรแล้วก็ภูพระลานสูงจ้ะ แต่ว่าก็ถือว่าหมานเด้อจ้ะยังดอกสวยๆอยู่จ้ะแข็งๆเลยจ้ะมื้อนี้ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดนี่เด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าหล่นใน น้ำสาวฝนว่า อีกมือสองมือนี่สิเป็นเฮ็ดอีหยังเกิดอีกนอกจากเพราะว่าสาวฝนเห็นไว้อยู่จ้าสำหรับคลิปวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วจ้าสวัสดีจ้า